รูปสมูทตี้สมูทตี้สมูทตี้
ไอ้ เหี้ยฟันยับ
สวยแล้วลืมงูเหลือง โอ้โหถึงว่าซิมสัน โอ้โหเพราะชิบหายก็เนี่ยเกมเกมเนี่ยอันนี้คือแบบเกมหลากหลาย
เดี๋ยวเพิ่งมาก็ได้เดี๋ยวเพิ่งมาค่อยรอชุบเอา
ฮัลโหล
จุ๊บอีกแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีจ้า
กระเป๋าเต็มแล้วใครจ้องกระเป๋ายังแม่งหยิบไปเร็วมาก
เก็บไปละ <laughs>
แม่งตัดหน้ากูไปแล้วขายไปเลย ทำไมแซมอยู่ไกลโลกเลย โอ้เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมึงไปเกิดนู่นอะแซม
โอ้ shit
ตัวต่อตัว
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้โหแม่งวิ่งวิ่งขี่มาควบคู่กันไปเลย
ไปไหนแล้ว
มันไปช่วยเพื่อนก่อนเลยมันเดินกลับมามันวิ่งกลับมาแล้ววิ่งกลับมาแล้วโอ้ยมันมันล่องหน แล้วก็สตาร์ทอือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูเห็นหุ่นยนต์สองตัววะ
เออคุณจะโหลดตัว
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
ใครมัน ใครมันถูพินวะ
โอ้โหบินเลย
ไม่ใช่คำว่าดีดอะใช่ไม่ถู โอ้ยโอ้ยโอ้ย What just happened? What? ฮัลโหล ไอ้นั่นตีกูไว้ครับ
ใจเย็นใจเย็น
ฮัลโหล อันนี้คือ volume ที่เราจะคุยกันตอน intro นะ
intro ดังมาก
ว่ากูบอกเสียงมึงเลยนะมึงยังดังจังวะ โอ้โหนี่กูเพลเล่นเพลงกูเสียตังค์ด้วย โวยวาย เฮ้ยมันมีอย่างงี้ด้วยเหรอมีเกมด้วยวะ
มันยิงกันเองได้ด้วยอ่ะ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ใช่ <laughs> ไปอย่างช้าเลยเพื่อนกู เรามีเราไม่มีไม่มีมอลลี่ใช่ปะ
เออไม่มีวอลลี่
ว้าว อ่า let's go เงียบมันเงียบไปหน่อย Yeah. Oh my god, what the fuck? อันนี้เราต้องมา <laughs> มาซ่อมมิวเหรอ
Repair มินิมูอ๋อ
ต้องซ่อมเหรอ
ซ่อมมูตัวเล็ก
<laughs> ช่วยช่วยกันทุบช่วยกันทุบความเร็วเท่าเดิม โอ้ fuck มันตายแล้วมันใกล้จะตายแล้วเอาให้มันตายให้มันตาย โอ้ยมันติดกูมันติดโอ้ย เอือ เอ้ย
เออ
เอ้ยแล้วมันมีข้างหลังเต็มเลยเพื่อน เราต้องเก็บอโพค่าด้วยนะอโพค่าดอกไม้ เฮ้ยเฮ้ยอ้าอ้า เฮล เฮล
โหตัวโคตรใหญ่เลยว่ะ
ดูข้างหลังมึงอะแซม
โอ้ shit oh my god กินด้วยไปกินด้วยกินด้วยกินด้วย Shit oh my god Yeah Yeah Hell yeah <laughs> ลาก่อนพจน์ <laughs> เอ้ย แม่งเตะไปเจ็ดเข้าไปหนึ่ง <laughs>
มีคนเปิดกล่องให้ ได้รู้ เฮ้ย ได้แหละ skin ปืน
skin ปืน
อะไร
skin ปืน
เอ้ยแผนเดิมนะแผนเดิมนะเดี๋ยวกูจะโดดเปิดเลยนะ
Time to hunt.
โอ้ยโอ้ย
Spike down A.
เจ็ดหนีละ
เป็นต้องเป็นกูเนี่ย
เลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งตัวท้ายเลือดเหลือหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยอะไรอะอะไร
เฮ้ย
โอ้บอลหลอกเดือดนี่อย่างนี้บอลหลอกมันดอกหรอแซมแซมมึงโผล่ไปเลยนี่มึงยิงได้เลยอะ
เก๊ไปช่วยเอง
ไม่ต้องโผล่มันต้อนรับถึงที่เลยวะ
ไป
I've got your trail.
ไม่มีใครเห็นนะเมื่อกี้ไม่มีใครเห็น
เลสอยู่ไหนวะเฮ้ยเลสอยู่ heaven เลสอยู่ heaven กูเลยกูได้เลยกูได้เลยกูได้เลย
โอ้ย
โอ้บอลโยนหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยกูได้เลยกูได้เลย
<laughs>
กูก็เล็ง heaven ของกูอยู่ดีๆกูได้เลยอ่ะโอ้
<laughs>
โอ้ยกูจะบ้าว่ะ
เหมือนปอนโยนเลยนะเนี่ยโอ้
กูจะบ้าแล้ว